สุดเจ๋ง ง่ายๆ ใสเหมือนใหม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Lalin Care ใส่ใจบ้านใส่ใจคุณ รายการที่จะมาแชร์สาระดีๆ และเคล็ดลับที่คุณทำได้เองง่าย ๆที่บ้าน วันนี้นะคะขอเสนอตอนสุดเจ๋งเช็ดกระจกเหมือนใหม่ง่ายแค่นี้เอง ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ ดังนั้นแล้วสำหรับคนรักบ้าน กระจกก็ถือเป็นหัวใจและเป็นสิ่งสำคัญที่ควรดูแลรักษา และทำความสะอาดอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพราะการดูแลรักษาความสะอาดกระจก จะช่วยทำให้บ้านของคุณดูน่าสว่างสดใสขึ้น และรวมไปถึงช่วยทำให้บรรยากาศภายในบ้านของคุณดูดีขึ้นอีกด้วย แต่สำหรับการทำความสะอาดกระจกนั้น จะมีเคล็ดลับยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่น เราต้องเอาฝุ่นออกให้หมดก่อน ด้วยการใช้ผ้าแห้งหรือไม้ขนไก่ปัดฝุ่น ก่อนที่จะลงน้ำยาเช็ดกระจก เมื่อเอาฝุ่นละอองออกหมดแล้ว ให้ฉีดน้ำยาทำความสะอาดลงบนผ้าสะอาดหรือเศษหนังสือพิมพ์ เช็ดไปตามแนวยาวของกระจก โดยให้เช็ดจากบนลงล่าง และสำหรับกระจกบานใหญ่ เราจะเช็ดแบบตัว S โดยให้เริ่มเช็ดกระจกจากขอบบนตามแนวนอน แล้วเช็ดไล่ลงมาโดยไม่ต้องยกที่เช็ดกระจกจนถึงด้านล่าง จากนั้นให้ใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ดน้ำยาที่เลอะออกให้หมด นอกจากน้ำยาเช็ดกระจกทั่วไปแล้ว คุณยังสามารถใช้สิ่งอื่นทดแทนได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำสบู่ น้ำส้มสายชู หรือแม้แต่น้ำมะนาวแทนได้อีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือวิธีทำความสะอาดกระจกง่ายๆ ที่จะช่วยให้บ้านของคุณสะอาดสบายตาขึ้น และมีทัศนวิสัยในการมองที่ดีขึ้นอีกด้วย รวมไปถึงนะคะ บ้านของคนยุคใหม่ก็ยังมีการนำกระจกที่มีคุณสมบัติในการกันความร้อนและแสง UV มาใช้อีกด้วยค่ะ เช่นเดียวกับ Lalin Property ที่ได้มีการพัฒนาโครงการด้วยการนำกระจกเขียวใสตัดแสงมาใช้ เพื่อช่วยกรองแดดและกันความร้อนทะลุผ่านได้ถึง 49%เป็นการช่วยลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ และทำให้บ้านเย็นสบายปลอดโปร่ง ซึ่งถือว่าตอบโจทย์บ้านยุคใหม่ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน และสำหรับใครที่มีคำถาม หรืออยากจะร่วมแชร์สาระดีๆกับเรา อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ และสำหรับใครนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่อง Lalin Society ไปด้วยสำหรับ EP หน้าจะมีสาระอะไรดีๆ มาติดตามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ